วันนี้กับ 5 อาการอันตรายนะคะ อยากให้พวกเราเช็คด่วนๆเลย เพราะ 5 อาการนี้มันจะเป็นตัวบอกว่าคุณอาจมีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งปอดนะคะ ตามพี่การไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่การนะคะ รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยนะคะ วันนี้เนี่ยพี่การได้รวบรวม 5 อาการสำคัญนะคะ ที่จะเป็นตัวบอกว่าเราอาจจะมีปัญหาในเรื่องของมะเร็งปอดนะคะ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยโรคมะเร็งปอดเนี่ยจะไม่มีอาการในระยะเริ่มต้นนะคะ แต่จะเริ่มแสดงอาการเมื่อเราเข้าสู่มะเร็งปอดระยะท้ายๆหรือว่าระยะสุดท้ายแล้วนะคะ ซึ่งทางที่ดีที่สุดนะคะในเรื่องของการคัดกรองเนี่ยอยากจะให้พวกเราเนี่ยตรวจสุขภาพปอดประจำปีนะคะ อาจจะเอ็กซเรย์ปอดนะอย่างน้อยปีละ1ครั้ง อันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเช็คในส่วนของความผิดปกติของปอดได้นะคะ เพื่อความปลอดภัยของพวกเราทุกคนนะคะ เพราะว่าในกลุ่มมะเร็งเนี่ยถ้าหากว่าเราสามารถที่จะหาเจอตั้งแต่ในระยะเริ่มต้นเนี่ยมันสามารถที่จะรักษาให้หายขาดได้นะคะ เข้าเรื่องของเรากันเลยกับ 5 อาการสำคัญนะคะ ที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าคุณอาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องของมะเร็งปอดเกิดขึ้นแล้วนะคะ มาเริ่มกันที่อาการที่1นะคะ ก็คือในเรื่องของอาการไอเรื้อรังนั่นเองนะคะ ซึ่งอันดับแรกเลยอย่างที่พี่การบอกไว้ตะกี้ก็คือว่าในระยะแรกของการเกิดมะเร็งปอดเนี่ยมันจะไม่มีอาการอะไรเลยแม้กระทั่งอาการไอนะคะ เมื่อไหร่ที่เซลล์มะเร็งเนี่ยลุกลามมาจนถึงมากระทบกับหลอดลม อันนี้เราถึงจะมีอาการไอนะคะ ให้สังเกตตัวเองนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรามีอาการไอเรื้อรัง หรือว่าไอที่มีเสมหะปนเลือดออกมานะคะ โดยที่ไม่ทราบสาเหตุ อันนี้อยากให้พาตัวเองไปเช็คที่โรงพยาบาลสักนิดหนึ่งนะคะมาถึงอาการที่2นะคะ ก็คืออาการหายใจลำบากแล้วก็หอบเหนื่อยแล้วก็รู้สึกว่าเหนื่อยง่ายนะคะทำกิจกรรมอะไรเล็กๆน้อยๆก็รู้สึกว่าหอบแล้วเหนื่อยแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ เนื่องจากเซลล์มะเร็งเป็นเซลล์ที่เป็นเนื้องอกที่ไปเบียดเนื้อที่ของปอดนะ ในปอดปกติเนี่ยมีหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนอากาศนะคะ เมื่อมีเซลล์มะเร็งหรือว่ามีก้อนเนื้อเข้าไปเบียดบังพื้นที่การทำงานของปอด ก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าหายใจลำบาก หายใจไม่อิ่ม แล้วก็หายใจเหนื่อยได้มากขึ้นนะคะ ใครที่มีอาการเหล่านี้นะคะ โดยไม่ทราบสาเหตุนะ ลองพาตัวเองไปเช็คสักนิดนึงค่ะ อาการที่3นะคะ ที่อยากให้พวกเราเช็คนะคะ ก็คือมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกตลอดเวลานะคะ ความรู้สึกจะเหมือนแน่นๆ เหมือนมีอะไรหนักๆมาทับที่หน้าอกเอาไว้นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆกับภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด หรือว่าหลอดเลือดหัวใจตีบตันนะคะ ซึ่งอันตรายทั้งคู่เลยนะคะ ถ้าหากว่าใครมีอาการเหล่านี้นะ แนะนำเลยรีบไปพบแพทย์ด่วนเลยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะทั้งปอดและหัวใจเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยกับชีวิตของเรานะคะ และอันที่4นะคะ อันนี้จะค่อนข้างจะเฉพาะเจาะจงนะคะ ก็คือมีปัญหาในเรื่องของเสียงแหบหรือว่าเสียงเปลี่ยนไปจากเดิมนะคะ จากปกติที่แบบว่าเสียงเนื้อเสียงประมาณนี้นะว่าใครที่มีปัญหาเรื่องเสียงนะคะ ที่เปลี่ยนไปนะพี่การแนะนำว่าลองเช็คตัวเองก่อนนะคะ ว่าเราใช้เสียงเยอะเกินไปหรือเปล่า หรือมีอาการไอติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆนานเกินไปหรือเปล่า เพราะถ้าสมมติว่าไอติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆก็จะทำให้เราเนี่ยเสียงแหบหรือว่าเสียงเปลี่ยนได้นะคะ หรือในกลุ่มที่เพิ่งหายจากไม่ว่าจะเป็นโควิดหรือว่าไข้หวัดธรรมดาหรือไข้หวัดใหญ่ อันนี้ก็ทำให้เสียงเปลี่ยนได้นะคะ เพราะฉะนั้นรอให้สาเหตุเหล่านี้เนี่ยสงบนิ่งไปก่อน เพราะปกติอาการเสียงแหบที่เกิดจากสาเหตุเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะใช้เวลาในการเยียวยาสักประมาณ 2-3 สัปดาห์ก็จะหายสนิท แต่ถ้าสมมุติว่าคุณเสียงแหบหรือว่าเสียงเปลี่ยนจากภาวะมะเร็งปอดเนี่ยอันนี้มันจะไม่หายนะคะ เพราะฉะนั้นก็สังเกตอาการตัวเองนะคะ และมาถึงอาการสุดท้ายอาการที่5นะคะก็คือน้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นลักษณะเฉพาะของมะเร็งนะคะคนไข้จะมีปัญหาในเรื่องของน้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุนะคะ ลดขนาดไหนประมาณ 5-10 กิโลกรัมต่อ 1 เดือนนะคะ ถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของน้ำหนักลดนะคะ อันนี้อยากให้พาตัวเองไปเช็คสักนิดนึงเพื่อความปลอดภัยของพวกเราทุกคนนะคะ ก็ครบจบลงไปแล้วกับ 5 อาการที่เป็นตัวบ่งบอกว่าคุณอาจจะมีความเสี่ยงที่จะเกิดมะเร็งปอดนะคะ เดี๋ยวพี่การจะทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างนะ และพวกเราฟังและเอาไปเช็คกับตัวเองนะคะ 1. ไอเรื้อรังหรือว่าไอมีเสมหะปนเลือดนะคะ 2. หายใจลำบากหรือว่าหอบเหนื่อยง่ายทำกิจวัตรประจำวันแบบอย่างเช่นเดินขึ้นบันไดหรือว่าเดินไปเข้าห้องน้ำปกติไม่เหนื่อยแต่ช่วงนี้ทำไมเหนื่อยจังเลย พาตัวเองไปเช็คสภาพปอดสักนิดหนึ่งนะคะ 3. มีอาการเจ็บหน้าอกหรือว่าแน่นๆอยู่ตลอดเวลานะคะ อันนี้ก็อาจจะนะคะมีปัญหาเกี่ยวกับปอด หรืออาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดหรือว่าหลอดเลือดหัวใจตีบตันได้นะคะ อันตรายทั้งคู่นะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกนะคะ พาตัวเองไปโรงพยาบาลโดยด่วนเลยนะคะ อาการที่ 4 มีอาการเสียงแหบหรือว่าเสียงที่เปลี่ยนไปนะคะ แยกกับโรคที่เราเพิ่งหายนะคะ อย่างเช่นหลายๆคนเพิ่งหายจากหวัดเพิ่งหายจากโควิดเพิ่งหายจากไข้หวัดใหญ่อะไรอย่างนี้ กลุ่มนี้ก็จะทำให้เสียงแหบหรือว่าเสียงเปลี่ยนได้ด้วยนะคะ ผ่านไปสักระยะหนึ่งไม่เกิน 3 สัปดาห์อาการที่เกิดจากโรคเหล่านี้ก็จะหายไป แต่ถ้าหากว่าเป็นมะเร็งปอดมันจะไม่หายไปนะคะ เพราะฉะนั้นเช็คสักนิดหนึ่งและสุดท้ายอันที่ 5 ก็คือน้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุนะคะ ประมาณ 5-10 กิโลกรัมต่อ 1 เดือนนะคะ หากว่าใครที่มี 5 อาการเหล่านี้นะคะ ลองพาตัวเองไปเช็คสภาพการทำงานของปอด และเช็คสุขภาพโดยรวมที่โรงพยาบาลนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะพี่การก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่การนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะพี่การรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะ สวัสดีค่ะ